ราศีที่ช่วงสิ้นปีนี้ความสำเร็จจะมาเยือน มีโชคมีลาภเข้ามาไม่ขาดสาย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง Pad Horo Tarot จะมีราศีใดกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ราศีตุล ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีกุม ราศีธนู และราศีพิจิกครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่เคยอดทนกันมา เคยพยายามทำมา วันนี้ออกดอกออกผลให้เราได้ชื่นใจ การงานก้าวหน้า การเงินและมิตรภาพความรักดีขึ้น คนที่มีแฟนมีคนรักคอยหนุนดวงซึ่งกันและกัน บางอย่างที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้มาอย่างน่าเหลือเชื่อ ขอให้ชีวิตของทุกท่านทุกราศีมีแต่สิ่งที่ดี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันทุกท่านเลยนะครับ ถ้าชอบก็กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ
แก้มสวยเมื่อกี้อยู่